สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็ทดลองใช้งานเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับระบบ DC 12 โวลต์นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมได้สั่งของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับแล้วของก็มาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมแกะกล่องแล้วก็จะมาประกอบทดลองใช้งานให้เพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าที่ไม่ต้องใช้น้ำมันอีกต่อไปนะครับ ได้ชมกันนะครับแล้วก็ผมก็อยากรู้เลยนะครับว่าจะใช้ได้ดีเทียบเท่ากับเครื่องยนต์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาทดลองแล้วก็ ชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยครับอุปกรณ์ที่สั่งมาทั้งหมดนะครับก็จะครบชุดแบบนี้เลยมาด้วยกันอยู่2กล่องตอนนี้ผมแกะ กล่อง แล้วก็เอา ของด้านในออกมาทั้งหมดแล้วนะครับก็จะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเลยครับเริ่มแรกเลยเป็นก้านตัดหญ้าแบบนี้นะครับ มี ฟองน้ำรองกัน เจ็บกันกระแทกมาให้ด้วยแล้วก็จะมีสวิตช์นี่ สวิตช์มาให้ด้วย ตัวนี้เป็นตัวรีเลย์ครับ รีเลย์ที่จ่ายไปที่ตัวมอเตอร์ครับ รีเลย์12 โวลต์ 40 แอมป์ แล้วก็ ยังจะมีตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยครับคือตัวมอเตอร์ DC 12 โวลต์ครับซึ่งมีใบตัดหญ้ามาให้เรียบร้อยแล้วใบตัดหญ้านี่นะครับผม ได้สอบถามทางร้านแล้วครับ สามารถใช้ร่วมกับใบตัดหญ้าของเครื่องยนต์ได้นะครับแต่ใบนั้นต้องมีขนาดบางๆและไม่หนักเกินไปนะครับไม่ฉะนั้นจะ หนักเกินไปแล้วก็จะโหลดตัวมอเตอร์นะครับแล้วก็จะมี ตัว กันเศษหญ้ากระเด็นใส่เราด้วยครับ แล้วก็ที่จับนะครับ แล้วก็มันจะมีแบตเตอรี่ให้ด้วยครับแบตเตอรี่นี่เป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับขนาด 12 โวลต์ 6 แอมป์นะครับ ครบชุดเลยพร้อมที่ชาร์จ และกระเป๋าใส่แบตเตอรี่ครับ สำหรับแบตเตอรี่นี่นะครับที่ผมคิดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ โม ใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับแต่จะเป็นคลิปต่อไปอันนี้คือจะใช้แบบเดิมๆเพียวๆที่ เขาจัดชุดมาให้ก่อนนะครับว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราค่อยประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับเราอีกทีสำหรับที่ชาร์จนี่ก็ เขามีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ได้เลย แล้วในกล่องนะครับยังให้อะไรเรามาอีกมาดูกันนี่แว่นตานะครับ กันเศษหญ้าเศษผงเข้าตานะครับแล้วก็จะอันนี้จะเป็นอะไหล่สำรอง เป็นแหวนที่ยึดตัวใบพัดนะครับ หรือใบตัดนั่นเอง cable tie ครับเอาไว้รัดสายไฟแล้วก็ให้ประแจมาครบคันเลย คือซื้อมานี่ได้มาครบชุดคือประกอบ ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือของตัวเองให้ยุ่งยาก ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลยสำหรับการประกอบนะครับ ถ้าสั่งสินค้าออนไลน์ไปพี่เขา ส่งวิธีประกอบมาให้เลยนะ ขั้นตอนการประกอบขั้นตอนแรกการใช้งานต้องทำไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมจะประกอบตัวกันเศษหญ้ากระเด็นก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาสามารถ ตั้งตัวก้านตัดหญ้าได้เพื่อจะประกอบตัวมอเตอร์ได้ง่าย ๆนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะประกอบที่จับ เดี๋ยวระยะ ค่อยปรับเอานะครับ ตอนใช้งานไม่ต้องขันแน่นมาก เอาพอจับได้ เพราะว่าถ้ามันห่างตัวเราไปมันก็จะเมื่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะปรับอีกทีตอนใช้งานนะครับ แค่พออยู่ก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ย้ำ ถือ confirm ขันน็อต ที่ล็อกใบ ของตัว มอเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะประกอบกับก้าน ย้ำให้พอตึงมือพอ โอเค สำหรับตัวมอเตอร์ด้านในนี่ก็จะเป็นตัว กันหญ้าเข้าไปพันด้วยนะครับ ก็ให้มาเรียบร้อยเลย แล้วก็ตัวนี้เราก็จะ ขัน ตัวล็อกมอเตอร์ให้แน่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปประกอบกับก้าน โอเค แน่นดีแล้ว ก็ประกอบนะครับ ขันน็อต ล็อกตัวมอเตอร์กับก้านให้แน่นนะครับ ประแจเบอร์ 13 นะครับ มา ย้ำ น็อตให้แน่น เพื่อความชัวร์นะครับ ตอนนี้ก็ ประกอบมอเตอร์กับก้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ถอด ตัว กระดาษที่ พัน ตัวใบ ออกแล้วก็จะเห็นใบแบบนี้นะครับ จริงๆใบมีหลายแบบนะครับ เป็นแบบแผ่นก็มีแบบ จานหมุนก็มีหรือจะแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแบบจาน โดนหินโดนอะไรแล้วมันหลบเองก็มีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีสำหรับใบตัด อันนี้ใบตัดนี้เขารับมาให้สองฝั่งเลยนะครับ เนี่ยสามารถกลับใช้งานได้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อสายไฟกันนะครับ สายไฟตรงนี้ก็จะมาจากตัวมอเตอร์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะออกมาจาก การตัดหญ้านะครับ เราก็ต่อแบบง่ายๆเลยนะครับ เขาก็จะมีแจ็คมาให้แล้ว แดงเข้าแดง ดำเข้าดำนะครับ เสร็จเรียบร้อย เอาเคเบิลไทที่เขาให้มานะครับรัดเก็บสาย ให้เรียบร้อยนะครับ ตามความเหมาะสมเลย เส้นหนึ่งก็มัดตรงนี้แล้วกัน สายไฟจากมอเตอร์ให้มันแนบ กับตัวก้านไปต่อไปก็มาที่แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อแบตเตอรี่กัน นี่ขั้วต่อก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครจะเพิ่มแบตเตอรี่หรือจะไปใช้แบตเตอรี่อย่างอื่นที่มัน มีขนาด แอมป์ที่สูงขึ้นลูกใหญ่ขึ้นก็โมเอานะครับอันนี้ผมจะใช้แบบเดิมๆก่อน ขั้วต่อก็ทำมาให้แบบสะดวกสบายมาก เสียบอย่างเดียวเรียบร้อยนะครับใส่กระเป๋าครับ โอเค นี่เราก็ประกอบ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดูวิธีการใช้งาน แบตเตอรี่อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยนะครับเราก็สะพายเลย เหมาะมากเลยครับกระเป๋าแบตเตอรี่ น้ำหนัก กำลังพอดีแล้วก็ยกขึ้นมาเลย นี่เหมาะมือมากเลยนะครับเบามากผู้หญิงก็ใช้งานได้นะครับเนี่ย เทส ดูครับ ความเร็วรอบแรงมาก เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบตัดหญ้าจริงกันครับ นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าระบบ DC 12 โวลต์นะครับตัดมันมากครับเพื่อนๆวันนี้ตัดมา2วันแล้ววันนี้เป็นวันที่2เมื่อวานเทสวันนี้เอาจริงนะครับ ซึ่ง เขาใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับถึงแม้ว่าจะ ไม่เทียบเท่ากับ เครื่องยนต์แต่ก็ มีน้ำหนักเบาไม่ต้องเสียค่าน้ำมันนะครับ แถมยังไม่ต้องสูดกลิ่นของควันโดยรวมแล้วผมชอบมากเพราะว่าหามานานแล้วครับอยากได้แบบนี้นะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยนะครับ ตัวเขาเนี่ยน้ำหนักไม่หนักเท่าไหร่นะครับสุภาพสตรีเนี่ยก็น่าจะใช้งานได้อย่างสบายๆเลยครับจากที่ผมทดลองใช้มา2วัน สรุปสั้นๆเลยว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับ สมราคาครับ คุ้มค่าเงินที่เสียไปนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ เกษตรกรหรือเพื่อนๆนัก DIY ทุกท่านนะครับ ถ้าสนใจในเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ ของพี่คนขายไว้ครับใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สามารถติดต่อพี่เขาได้นะครับ พี่เขาให้คำแนะนำและใจดีมากนะครับ หรือถ้าติดต่อไม่ได้ก็ติดต่อมาที่ผมเองก็ได้นะครับ จะคอมเมนต์ถามที่ใต้ล่างคลิปก็ได้นะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไง สามารถหาซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบแล้วก็จะติดต่อ พี่คนที่ขายอุปกรณ์เหล่านี้ให้นะครับ จะซื้อทั้งชุดหรือจะแยกชิ้นส่วนนำมา ทำงาน DIY นำมาทำสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองก็ได้นะครับ สามารถซื้อ แยกก็ได้ทั้งชุดก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจและกดแชร์ไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับชมกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมานะครับ เกี่ยวกับการทำเครื่องตัดหญ้าระบบโซลาร์เซลล์ หรืองานแปรรูปอาหารหรือกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ที่ผมกับคุณอภัยจะทำในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ